นักศึกษาทวิภาคีแพรนด้าสร้างความภาคภูมิใจด้วยรางวัลชนะเลิศ ด้านทักษะงานออกแบบเครื่องประดับและอัญมณี โครงการการศึกษาระบบทวิภาคีแพรนด้ายังคงสร้างชื่อเสียงและความภาคภูมิใจอย่างต่อเนื่อง ในการพัฒนาศักยภาพเยาวชน สู่อุตสาหกรรมอัญมณีและเครื่องประดับ ล่าสุดนักศึกษาทวิภาคีแพรนด้าโคราช เข้าร่วมการแข่งขันทักษะวิชาชีพ ในการประชุมวิชาการองค์การฝึกวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย ครั้งที่ สามสิบสี่ สามารถคว้ารางวัลชนะเลิศ จากการแข่งขันระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ณ วิทยาลัยอาชีวศึกษาขอนแก่น โดยนายวุฒิศักดิ์ขานแสน นักศึกษาปวชชั้นปีที่ สาม คว้ารางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง ด้านทักษะงานออกแบบเครื่องประดับและอัญมณี ต่อมาในเวทีการแข่งขันระดับชาติ ณ วิทยาลัยสารพัดช่างตรัง นักศึกษาทวิภาคีแพรนด้าโคราช เข้าร่วมการแข่งขัน สอง ประเภท และคว้ารางวัลชนะเลิศมาได้อย่างต่อเนื่องคือ นายวุฒิศักดิ์ขานแสน ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง ด้านการออกแบบเครื่องประดับ และนางสาวพิริยาจินดารัตน์ ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง ด้านทักษะวิชาชีพงานเครื่องประดับและอัญมณี นับเป็นความสำเร็จครั้งสำคัญของโครงการการศึกษาระบบทวิภาคีแพรนด้า ตอกย้ำประสิทธิภาพการเรียนการสอนที่มุ่งเน้นการปฏิบัติงานจริง พร้อมเสริมสร้างทักษะที่จำเป็นต่ออุตสาหกรรมอัญมณีและเครื่องประดับ โครงการการศึกษาระบบทวิภาคีแพรนด้า มีจุดเริ่มต้นจากความร่วมมือกับกาญจนาภิเษกวิทยาลัยช่างทองหลวง เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ในการจัดทำหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ สาขาเครื่องประดับอัญมณี เพื่อส่งเสริมการศึกษาและพัฒนาเยาวชน ให้เป็นช่างฝีมือเครื่องประดับอัญมณีที่มีคุณภาพและความเชี่ยวชาญ นักศึกษาได้เรียนรู้ประสบการณ์ตรงจากครูผู้สอนที่เป็นผู้ชำนาญการ ฝึกอาชีพในสถานที่ทำงานจริง มีรายได้ระหว่างเรียน เมื่อเรียนจบมีงานรองรับ ตอบโจทย์ความต้องการของอุตสาหกรรมอัญมณีเครื่องประดับของไทย ที่เติบโตอย่างต่อเนื่อง เพรนด้ามุ่งส่งเสริมการศึกษา พัฒนาเยาวชน ให้เป็นช่างฝีมือเครื่องประดับอัญมณีที่มีคุณภาพ พร้อมก้าวสู่อนาคตของอุตสาหกรรมอัญมณีและเครื่องประดับอย่างมืออาชีพ